ซีแกรมดื่มน้ำส้มไป สามร้อย มิลลิลิตร เมื่อมองดูน้ำส้มที่ยังเหลือในขวดพบว่าเหลือน้ำส้มอยู่เศษหนึ่งส่วนสี่ ของจำนวนน้ำส้มทั้งหมด อยากทราบว่าในตอนแรก มีน้ำส้มอยู่ในขวดกี่มิลลิลิตรนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย ไม่ยากครับครูผมทำได้เลยนะครับ ดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆลองมามองเป็น ใช้สัดส่วนใช้เส้นนะครับ ใช้รูปในการช่วยอธิบายดูว่าเราจะหาน้ำส้มในตอนแรกเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเขาถามว่าเหลือน้ำส้มในขวดกี่มิลลิลิตร เราจะสามารถหาคำตอบนั้นได้ไหมนะครับ จากข้อมูลที่เรารู้ก็คือเขาดื่มน้ำส้มไปแล้ว สามร้อย มิลลิลิตร และเมื่อเขามองดูน้ำส้มที่ยังเหลือนะครับ ที่ยังเหลือเนี่ยปรากฏว่าเหลือเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ เหลือเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยข้อมูลตรงนี้คือข้อมูลสำคัญนะครับอ่ะเดี๋ยวครูไฮไลท์เศษหนึ่งส่วนสี่นิดนึง แสดงว่าถ้าเกิดคุณครูเขียน จำลองเหตุการณ์ขวดนะครับอ่า ชื่อสมมุติว่าแท่งนี้คือขวด แล้วเราแบ่งขวดเนี่ยออกเป็นสี่ส่วนนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะเราแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เมื่อ สี่ แกรมเขาดื่มน้ำส้มปุ๊บนะครับ แล้วเขาก็มองดูในขวด ปรากฏว่าเหลือน้ำส้มอยู่เศษหนึ่งส่วนสี่ ก็คือเหลืออยู่หนึ่งส่วน เหลืออยู่หนึ่งส่วน แสดงว่าไอ้ด้านบนเนี้ยเขาดื่มไปละ เขาดื่มไปแล้ว ดื่มไปนะครับ ซึ่งดื่มไปเท่าไหร่ครับ สามร้อยมิลลิลิตรนะครับ สามร้อยมิลลิลิตร นี่ดื่มไปแล้วนะครับ ดื่มไปแล้ว สามร้อยมิลลิลิตร ส่วนด้านล่างตรงเนี้ย <laughs> ด้านล่างตรงนี้นะครับ คือเหลือเนาะ เหลือหนึ่งส่วนอะถูกไหม อันนี้เหลือ เหลือหนึ่งส่วน เนี่ย เหลือหนึ่งส่วนนะครับ จากทั้งหมดสี่ส่วนเนาะ สอง สาม สี่ จากทั้งหมดสี่ส่วน เหลือหนึ่งส่วน เห็นไหม เหลือน้ำส้มเศษหนึ่ง ส่วนสี่นะครับ หรือเราจะเขียนเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่แบบนี้ก็ได้นะ เหลือน้ำส้มเศษหนึ่งส่วนสี่ นะครับ คราวนี้เขาอยากทราบว่าในตอนแรกมีน้ำส้มอยู่ในขวดกี่มิลลิลิตรนะครับ นักเรียนสังเกตตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้ดื่มไปสามร้อยมิลลิลิตรเนี่ยมันคือกี่ช่องครับ หนึ่ง สอง สาม มันคือสามช่อง เพราะฉะนั้นหนึ่งช่องก็ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยไหม ถูกไหม เพราะว่า สามช่องคือสามร้อย หนึ่งช่องก็คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยบวกหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยนะครับ เพราะที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดเขาถามเราก็ตอบได้นะ เหลือน้ำส้มอยู่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ และโจทย์ข้อนี้ถามหาว่าในตอนแรกเลยก่อนที่เขาจะดื่มเนี่ยมีน้ำส้มเท่าไหร่ เราก็ตอบได้ว่าเท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองเนาะ ก็คือ สี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับ ข้อนี้เราก็สรุปได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนแรกนะครับ ใน ตอนแรกนะครับ มีน้ำส้ม มี น้ำส้ม อยู่ สี่ร้อยนะครับ มิลลิลิตร โอเคนะครับ ก็ข้อนี้ไม่ได้ยากนะครับ แล้วหลายคนน่าจะคิดถูกเลยตั้งแต่แรกนะครับ แต่ถ้าวิธีการไม่เหมือนครูนะครับ วิธีการอาจจะแบบแตกต่างกันก็ไม่ไม่ต้องตกใจหรือว่าเอ้ย ผมคิดแบบนี้ครับครูเข้าใจง่ายดีอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับ คืออยากจะบอกว่าในแต่ละข้อของคณิตศาสตร์นะครับโจทย์ปัญหาเนี่ยเรามีวิธีการคิดที่หลากหลายที่อาจจะไม่ตรงกันได้นะครับ อาจจะคิดคนละแบบเลย แต่สุดท้ายปลายทางเราได้คำตอบตรงกันนะครับ ก็อยู่ที่ความถนัดหรือมุมมองของแต่ละคนในการที่จะอ่านโจทย์ปุ๊บเราก็จะคิดออกมาว่าน่าจะคิดยังไงนะครับ หลักการในการที่อ่านโจทย์แล้วเราแปลความหมายออกมาว่าเราจะคำนวณยังไงนั่นนะครับ คือสิ่งที่ เด็กๆอะครับหรือว่าแม้กระทั่งคนที่สนใจหรือว่ารู้สึกว่าอยากจะพัฒนาทักษะในการอ่านหรือในการคำนวณเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราต้องฝึกเลยครับ เพราะว่าเวลาเราสะสมประสบการณ์ในการเจอคำถาม เจอโจทย์ปัญหามากๆเนี่ยทำให้เรามีมุมมองในการที่จะแก้ไขมัน หรือว่าเขาเรียกว่าการแก้โจทย์ปัญหามันเนี่ยได้ดีมากขึ้น เมื่อเราเจอโจทย์ที่หลากหลาย เจอคำถามหลายหลาย ๆ รูปแบบ ยิ่งเราทำหลาย ๆ ข้อแล้วเราเห็น มุมมองในการถาม เขาเรียกว่าการบิดไปบิดมาของคำถามหลาย ๆ รูปแบบเนี่ยเราจะยิ่งจับทางได้ว่าอ๋อคำถามประมาณนี้นี่รู้เลยแล้วว่าขั้นตอนต่อไป หรือว่าคำถามประมาณนี้จะต้องถามอะไร จะใช้เรื่องไหนจะใช้การคำนวณหรือใช้เรื่องอะไรในการที่จะมาแก้ปัญหานั้นนะครับ เพราะว่าปัญหาอย่างหนึ่งเลยที่เราพบว่าเด็กแก้โจทย์ปัญหาไม่ค่อยได้ก็คืออ่านน้อยนิดนึง ประสบการณ์ในการทำโจทย์ไม่มากพอนะครับ อาจจะด้วยความที่ว่าเขาทำเจอโจทย์ข้อยากแล้วรู้สึกไม่มีกำลังใจทำทำไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่าเบื่อวิชานี้หรือว่าแอนตี้คณิตศาสตร์ไปเลยนะครับ คุณครูก็เลยอยากจะให้เริ่มต้นด้วยการที่เราค่อยๆฝึกจากคำถามที่ไม่ได้ซับซ้อนจนเกินไป แต่มันมีนัยยะนะ ก็คืออ่านแล้วมันมีมันมีต้องคิดอะเอ๊ะมันมีเรื่องบางอย่างที่เราต้องต้องใช้ ต้องใช้ความเข้าใจในการจับนิดนึงนะครับ แต่คำนวณไม่ได้ยากเท่าไหร่ ตัวเลขอาจจะไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่ เสร็จปุ๊บพอทักษะตรงนั้นเกิดนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆฝึกลำดับขึ้นไป เป็นโจทย์ที่ยาวขึ้นนะ โจทย์ยาวขึ้นแล้วใช้ความเข้าใจมากขึ้นแล้วเฮ้ยแล้วเรายังคิดได้แล้วเรารู้สึกว่าเออโจทย์ข้อนี้หาคำตอบได้ มันมันเหมือนมันเหมือนเราสะสม small win นะครับ สะสมความภูมิใจที่เราสามารถทำทำความเข้าใจคำถาม จนกระทั่งเราคำนวณจนได้คำตอบออกมานะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากจะเหมือนเป็นส่วนหนึ่งเล็ก ๆ นะครับ ที่คุณครูจะโพสต์โจทย์แบบเนี้ยนะครับ ลงโจทย์แบบนี้ทุกวันนะครับ แล้วก็ลองเอาไปฝึกค่อยๆ ฝึกทำกัน ข้อไหนง่ายเกินนะครับ ก็ลองเลือกเลือกดูข้อที่ยากขึ้นนะครับ เดี๋ยวคุณครูลงโจทย์ ลำดับถัดๆไปเนี่ยมียากแน่นอนนะครับ พอลงยากมากๆ ก็ไม่ต้องกลัวว่าตอบมาแล้วจะผิดนะครับ ตอบมาเลยครับ เดี๋ยวพอ ไม่ถูกจริง ๆ หรือว่าเอ้ยทำไม่ได้จริงๆ มาดูเฉลย เราก็จะเกิดความเข้าใจมากขึ้นได้ หรือถ้าสงสัยจริงๆ ก็คอมเมนต์มาถามเพิ่มเติมได้ว่าเอ้ยข้อนี้คุณครูลองช่วยอธิบายขยายความเพิ่มเติมซิว่าเอ้ยผมรู้สึกมันยากจริง ๆ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ อาจจะไม่ได้แบบมาตอบทุกคอมเมนต์ในทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆทยอยมาดูนะครับ โอเคนะสำหรับข้อนี้นะครับก็ได้มุมมองในการคิดก็คือเราวาดรูปออกมานะครับแล้วก็แบ่งสัดส่วนนะครับไม่ได้ซับซ้อนมากนะใครที่ไม่ได้คิดแบบนี้แล้วเห็นวิธีนี้ปุ๊บแล้วรู้สึกเอ้ยไอเดียนี้ใช้ได้นะก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาที่มีลักษณะเศษส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ